สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับทาง channel ใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ให้กับใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมรบกวนกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมใครที่กดให้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมนอกจากสองตัวนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ครับที่ บอยจิ เก้าหก นะครับไม่ต้องมีแอดนำหน้านะ ไปสรุปผลเมื่อวานที่ผ่านมากันก่อนครับฟุตบอลโปรตุเกสครับ นาซิอองนาวกับเบนฟิก้าจบด้วยหนึ่งประตูต่อสามครับจบครึ่งแรกนี่นาซิอองนาวนำ หนึ่งศูนย์ ครับเรียกว่าเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ครึ่งหลังเบนฟิก้ามาลัวยิงได้ครับแบบ ช่วงท้ายๆจริงๆนะฮะชนะได้ สามหนึ่ง นะครับ ตามแฮนดิแคปนี่ก็ได้กินมาหนึ่งมุมนะครับแต่ถ้าสกอร์สูงนี่ก็ถือว่า ได้เฮกันไปนะนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับตั้งไว้ที่สามลูกอ่า ส่วนอีกคู่หนึ่งอ่ะคู่นี้ผมให้เชียร์แฮนดิแคปไปนะครับได้กินมาหนึ่งมุมนะครับ ส่วนอีกขึ้นอีกคู่หนึ่งเป็นฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับคาซิมพาซ่ากับอันคารากูกูนะครับเมื่อวานก็ให้เชียร์ไปที่คาซิมพาซ่านะครับ เมื่อวานเหนืออยู่ปอปอนะครับชนะไป สามหนึ่ง ครับ ได้เฮกันมาเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ฮะ ยิงขาดนะครับมาได้ย่วงทดเจ็บอีกลูกหนึ่งนะครับ สามหนึ่ง นะครับอันคารากูกูก็ยังคงพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับก็เท่ากับว่าเมื่อวานสองคู่ครับได้เฮเต็มมาหนึ่งแล้วก็ได้เฮครึ่งมาอีกหนึ่งนะครับ หวังว่าวันนี้จะได้เฮกันอย่างต่อเนื่องครับวันนี้วันพุธที่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ บอลวันนี้ถือว่าเยอะเลยนะฮะแล้วก็เป็นรายการใหญ่ๆนะครับฟุตบอลหลักเนี่ยเตะกันเพียบเลยนะครับ คู่แรกนะครับที่ผมจะไปพูดถึงกันเป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเกมนี้ครับอตาลันตาพบกับเบเนเวนโตอตาลันตากำลังลุ้นพื้นที่ top four อยู่นะครับถ้าชนะเกมนี้จะกลับขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงนะครับส่วนเบเนเวนโตเนี่ยกำลังหนีตายอยู่นะครับ แต้มเนี่ยตามหลังสเปเซียอยู่สามคะแนนด้วยกัน ฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันครับอตาลันตาชนะสามเสมอสองครับ ในบ้านก็การันตีครับชัยชนะมาห้าเกมติดต่อกันถ้าเป็นในกัลโช่นี่หกเกมติดแล้วนะครับมี ยิงได้เม็ดเดียวแค่เจอยูเว่นะครับ หนึ่งศูนย์ นอกนั้นเนี่ยสกอร์รวมค่อนข้างสูงตลอดนะครับสำหรับอตาลันตาในบ้านครับไม่เคยที่จะผ่อนคันเร่งครับบุกอย่างเดียว ส่วนเบเนเวนโตครับฟอร์มช่วงหลังก็แพ้สี่เสมอหนึ่งครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่บุกอย่างเดียวนะแต่ว่าคุณภาพไม่เท่าอตาลันตาเท่านั้นเองครับ เกมเยือนช่วงหลังก็มีชนะได้หนึ่งเกมครับชนะยูเว่ หนึ่งศูนย์ ครับที่เหลือนี่ไม่เสมอก็แพ้ฮะ เออนะครับ คู่นี้นะครับอ่าผม มาพูดถึง เรื่องของแฮนดิแคปกันหน่อยนะครับแฮนดิแคปนี่อตาลันตาไหลขึ้นเป็นสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับสำหรับเอเชียแฮนดิแคปนะครับ คู่นี้เนี่ยผมว่า น่าสนใจตรงสกอร์รวมสูงต่ำนะครับ มองว่าโอกาสสูงค่อนข้างเยอะนะ เออผมให้เชียร์สกอร์สูงไปนะครับ เปิดไว้ที่สามลูกครึ่งควบสี่นะครับดูแล้วเนี่ย รวมถึงห้าถึงหกได้ไม่แปลกเลยนะครับคู่นี้ให้เชียร์สกอร์สูงไปนะครับในฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปที่ฟุตบอล ลาลีกาของสเปนครับ ฟุตบอลลาลีกาของสเปนเกมระหว่างเซลตาบีโก้ครับพบกับเคตาเฟ่ ดูฟอร์มกันหน่อยครับ เซลตาบีโก้ช่วงหลังชนะสามเกมรวดเลยนะครับช่วงนี้กลับมาฟอร์มดีนะหลังจากยาโกอัสปาร์ตกลับมาสู่ทีมเนี่ยอะไรอะไรก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมานะครับปัจจุบันก็รั้งอันดับที่แปดของตารางคะแนนครับส่วนเคตาเฟ่อันดับที่สิบหกครับแต้มยังไม่ห่างจากโซนตกชั้นสักเท่าไหร่ครับ ช่วงหลังฟอร์มก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ห้านัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึงสามนะครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่ง เกมลุกดูฝืดๆหนืดๆนะสำหรับเกตาเฟ่ในเกม เยือนนะครับผม คู่นี้นะครับ ผมไปพูดถึงเรื่องราคากันหน่อยครับ ล่าสุดเนี่ยมันมีการขยับขึ้นนะครับนะให้ เซลตาบีโก้เนี่ยขยับขึ้นมาเป็นปปลบห้านะครับนะมีการขยับขึ้น ส่วนในเรื่องของสกอร์สูงต่ำสกอร์รวมไม่ได้ขยับขึ้นนะครับผมมองว่า เชียร์เซลตาบีโก้เนี่ย โอกาส เฉือนชนะค่อนข้างสูงนะครับเต็มที่หลุดเสมอ เสียไปมุมหนึ่งนะครับแต่ผมว่าน่าจะชนะได้สำหรับเซลตาบีโก้คู่นี้ก็ให้เชียร์ไปที่เซลตาบีโก้นะครับนี่คือสองคู่ที่เลือกออกมาในวันนี้นะครับก็ไปที่สกอร์สูงสามลูกครึ่งควบสี่นะครับเกมระหว่าง อตาลันตากับเบเนเวโตในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับแล้วก็ให้เชียร์ เซลตาบิโก้ครับเรทเหนือกว่านิดนึงนะครับในการเจอกับเคตาเฟ่นี่คือสองคู่ที่เลือกออกมานะครับเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบเหมือนกันครับก็สามารถนำไปพิจารณากันต่อได้ครับว่าควรลงทุนหรือเปล่านะครับใครที่ชอบไม่เหมือนกันก็สามารถตัดสินใจตามตัวเองได้เลยนะครับผมส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมนะครับก็อย่าลืมครับแอดไลน์มาได้ที่ บอยจิ เก้าหก นะครับไม่ต้องมีแอดนำหน้าหรือว่าเข้าไปในกลุ่ม Facebook ก็ได้ครับแค่คลิกเดียวครับนะ ที่ใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์อยู่นะครับผมเข้าไปในกลุ่ม Facebook ก็สามารถพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับสะดวกช่องทางไหนก็จัดกันไปได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเหมือนเดิมนะครับ เฮงๆรวยๆนะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ